เก็บเอาหลายๆ เก็บแม่งถึงกระจอด
งามเลย
เขาพอเรามันถึงบ่คมแห้งหรอก
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ที่เก่าที่ใหม่ ผู้ชมทั้งในและต่างประเทศ
พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
เขาโคกเขาป่าคือเก่าครับ พิกัดเก่าครับพี่น้อง บ้านจรัส อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ มาลุ้นมาชมกันครับ ว่าสิหมานส่ำมื้อวาน หมานส่ำมื้อวานหรือบ่ครับ มาหมายเก่า เห็ดดอกหนึ่ง ลุ้นมาชมกับตาเพ็งยาเลยสิหมานบ่
สวัสดีจ้า มื้อนี้ตาเพ็งกับยายอาจกับเข้าโคกเข้าป่าคือเก่าล่ะเด้อจ้า ขายตาเพ็งดอกหนึ่ง
เหมือนเดิม มันยังเอาใหม่ มากับเสียงจิจ้าจิจ้าละทีมงานตาเพ็งนะครับ รอกันเลย ลังอ่อนคือเห็ดนาแล คุณเห็ดนาแลเพิ่นออกไปคักพี่น้อง เป็นกลุ่มๆ กลุ่มๆ เลย ครับ ออกเป็นกลุ่มเป็นหมู่เลย เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง
หกเจ็ดดอก อุ้ย
ไข่ดาว ไข่ดาวงามๆ ห้าดอกครับหม่องนี้
นั่นๆ
ห้าหกดอก อู้ จุ่มงามๆ บ่ตอนขึ้น คือจังขึ้นล่า ดอกจุ่มเพิ่นคือขึ้นล่า ไข่ดาวสวยๆ โงกส้มเดินหน้าเลย เดินหน้าอย่างเดียว ไข่ดาวสวยๆ จุ่มหนึ่งงามๆ ครับ งูขาวใหญ่ครับ โอ้ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆเลย มี6ดอกด้วยครับ ระโงกขาวมองนี่6ดอก เมื่อวานก็มาอยู่บ่เห็นดอกบานเพิ่นก็บ่ดอกตุ่มเพิ่นครับ มื้อนี้มาบ่ทันเพิ่นบานแล้ว มีอีก2ดอกครับ ไข่ดาวน้อยอีก2หน่วยครับอีก2ฟอง เพิ่งไฟ
เพิ่งไฟดอกขาวๆนั่นบ่ ขาใหญ่ๆแน่แม่นบ่
แมน
ข่อยเห็นตู้มันอยู่เจ้าพาข่อยย่างมาเอาหนึ่งนี่ข่อยบ่ได้เบิ่ง
หมู่เขาว่าแต่เฮ็ดเบื่อเขาบ่เก็บ
โอ้มันเป็นจังซี่นะป้า
เพิ่งฝ้ายเพิ่งเทียน
ไหนๆดูสิมันขมไหม
ชิมเลย
ข่อยนี่
เพิ่งเขาครับ ไข่ดาวอีก2ฟอง เพิ่งเขาครับงามๆเลยหนู เพิ่งเขาดง สองดอกงามๆครับ ผึ้งข้าวสวยๆเลย ไข่ดาวอีก2ฟอง งามครับอย่างงามๆ ผึ้งเขาดอกงามๆครับ ผึ้งเขาดอกง่ายๆครับ ผึ้งเขา ผึ้งข้าวดอกผึ้งข้าวใหญ่ดอกตูมมัน ไข่ดาว6ดอกพี่น้อง
โอ้โห ทำไมเจอล่ะตา
หกดอกหกดอก
จะไปถ่ายนะ
ถ่าย
ถ่ายแล้วมันบ่
ยัง
จักดอก
หก
หกดอกอู้ ตามาเจอเห็ดระโงก ตาเขา ก็ถ่ายแล้ว
อีกสองดอกครับ บานและตูม ผึ้งแดงคามครับ ผึ้งแดงคามสามดอกพี่น้องมึง ผึ้งแดงน้อยว่ามันแดงคามนะครับ มีสามดอก อีกสองดอกครับ เที่ยวกันมาอีกน้อยเดียวครับนี่มันออกเป็นหมู่เลย มันออกเป็นหมู่เลยครับ เถิบกันมาอีกหน่อยหนึงหลังจาก เก็บสี่หาดอกมากัน วันนี้พอดอกเป็นหมู่ ตัวนี้สองดอกครับ หมกเหลืองจูงงามๆพี่น้อง กำลังเหลื่อมงามๆเลยครับ ผึ้งเขา ผึ้งหวานครับ ผึ้งเขาดงกำลังงามๆ เขาดงดอกงามๆครับ ขมดงครับ ขมดงนะข้าวดง
เห็ดเผิงเนี่ยเนาะ
ผึ้งข้าวดง เขาดงดอกงามๆครับ ขาเพิ่นเบาหรอ ขากรอบ จุ่มเห็ดฟังเขาครับถุงไฟสามดอก ผึ้งฝ้าย
เหมือนงามยายนี่จะคือไม่เก็บเอาได้ได้ดี
ใจ
เก็บแม่งผืนประจอนนะ
งามแล้วมีแต่เฮ็ดงามเลย
เขาขอรับว่าคือสิว่าผมแห้งหรอก
เขาแป้งกันหลายอยู่บ่ค่อยได้เก็บบ่พี่น้อง จังวันก็บ่ค่อยได้เก็บ ผึ่งดำดอกนึงงามๆบานแล้วครับ หมูนพดไปทางไหนนอน โอ้ขาวจุ่มนึงครับ ยังรอหาเห็นหมูคนดอกนึงครับ ดอกงามๆเลยโอ้แข็งปก ผึ้งดำครับ เขาดอกนึงครับ ตูมเห็ดก้อแดงครับ ผึ้งข้าวสวยๆครับ ขายาวๆเลย ดอกงามๆครับ ครับอีกดอก อีกดอกสวยๆ อีกดอกสวยๆอุ้ยขาหัก ขาหักเลยครับ งามครับ คู่นี้ก็งามครับ อุ้ยขาเพิ่นเสาะกรอบพักเลยครับ งามครับ ดอกนึงมันเกิดได้หลุม โอ้ ขาอยู่ในหลุมบอกยางงามเลยพี่น้อง ยางยาวเลย อีกดอกสวยๆ ดอกเดียวแต่สองขา มองนี้ หาดอกครับงามๆ ข้าวดง ห้าดอกสวยๆ ครับอีกสองดอกทั้งคน สองดอกอีกทั้งคน จุ่มหนึ่งงามๆครับ ดอกนึงครับขอดง งามครับ จุ่มนึงงามๆครับ ข้าวดง นี่สองจุ่มครับ จุ่มงามขาใหญ่ๆเลยครับ ครับดอกหนึ่ง จุ่มหนึ่งสวยๆขาใหญ่แห้งพี่น้อง จุ่มหนึ่งอยู่ข้างกระตานี่เอง งามเลยครับ ของหวานสองดอกงามๆครับ ดอกหนึ่งงามๆครับ ผึ้งข้าวดง ดอกหนึ่งครับ ผึ้งข้าวดง มันนี้ก็สิประมาณนี้หมดแล้วครับ บานหมดแล้ว งามๆครับ ดอกหนึ่งสวยๆ ดอกหนึ่งครับงามๆข้าวดง ตาที่สองก็ถือว่ามันอยู่ครับ ผึ้งข้าวดง เครื่องกระตาอยู่ครับ เขาดอกหนึ่งครับ ดอกไงเพิ่นดอกหนึ่ง กอแดงสวยๆครับนี่ กอแดงครับ กอแดงงามๆเลยพี่น้อง ดอกนี้ก็งามครับ ก็แดงมุงนี้4-5 ดอกครับ งามอยู่ครับ นี่สี่หาดอกงามๆครับ กอแดงครับ ครับตอนนี้ เดี๋ยวออกมาฮอดรถแล้วครับ มื้อนี้ก็มาอีกมื้อนึง เห็ดยังงามอยู่ครับ แต่เห็ดเผิงคิดว่าคือสิไหวแล้วครับ มีบานแน่จูมแน่ มานกันทุกคนครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ การรับชมติดตามช่องตาเพ็งสายเลาะมาตลอดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อจ้า
กลับบ้านครับ ได้เวลากลับบ้านแล้ว หมาน
ยูฮู บ๊ายบาย
หมานคือเก่า
ยูฮู บ๊ายบาย
กำลังออก
กระตาพุ่นแหละ